สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังสุมาลิน เป็นคนที่สวยที่สุดในหมู่บ้านไกรซิติ บานเย็น บานร้อน วันนี้เราจะกินอะไรกันดีนะ ที่บ้านเราตู้เย็นไม่มีอะไรจะกินแล้ว หันเท้าไหมพอของที่ตลาดก็โหสู
ดีเลยดีเลยอยากกินค่ะ
มาเราไปหาอะไรกินกันเถอะ มีอะไรบ้างคะ
ทันใดนั้นได้มีทหารจากญี่ปุ่นได้มาสำรวจในตลาดบ้านกล้วย
ดีที่สั้น
ขายของเล่นอะไรบ้างคะ
แถวหยุด แถวตรง กับผมชื่อโกริมาจากประเทศญี่ปุ่นกับผมได้มาประจำการอยู่ที่นี่ เรีย ตึ๊ด แถวตรง ได้ข่าวว่าที่นี่ มีตลาดนี่ งั้น เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวกันดีไหม งั้นเชิญเลยไปเลย ขวาหนึ่ง
ร้านนี้ขายผักอะไรบ้างคะ
ซูชิจ้า
ซูชิกี่บาทคะ
5 บาทจ้า
ลดราคาหน่อยค่ะ งั้นไปดีกว่า
เป็นไงครับคุณเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นผมขอโทษจริงๆนะครับ
ไปเลยค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นช่างสวยจริงๆ ข้าอยากทำความรู้จัก งั้นได้ข่าวว่าคืนนี้
มีเล่าอะไรบ้างคะ
มี
เล่าเรื่องได้ไหมคะ
การความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นนี่นะ เดี๋ยวเย็นนี้ เรามาเที่ยวกันดีไหม เฮ้ย งั้นเตรียมตัวเลยไปเร็วๆ
ขายยังไงคะ
เป็นคนพูดอย่าเพิ่งเปิด ต่อจากนี้ไป ต่อจาก
ณ งานวัดที่ตลาดบ้านกล้วย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุก วันนี้จะเป็นการแสดงต่อไป แสดงผู้มามงเชิญรับชมได้แล้ว ต่อจากนี้ไป ทุกท่านจะได้พบกับ การแสดงชุดไฮไลท์ของคืนนี้
ตัวเอง
ผู้ชายท่านใดรักสาวบ้านใด เชิญออกมารำวงได้เลยจ้ะ
อันรู้
ผมลิขิตบันดาลชักพา เราให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลผมลิขิตเป็นจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เชื่อจะเป็นเนื้อคู่ คู่ชีวิต แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจมันเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาด มุ่งหวัง สมดังอุราไม่
สวัสดี
ไกล
เสื้อรุ่น Limited Edition
แท้จริง จะ
ลูก
อยากที่จะสนใจ
หยุดนะ นี่ทำไม แอบแม่มาเต้นรำกับผู้ชายอย่างนี้นะ สั่งแล้วไงว่าอยากเต้นอยาก จับมือถือแขนกับผู้ชายอ่ะ ทำไมทำแบบนี้ฮะ นี่ใครแม่ไม่เคยเห็นหน้า
ผมชื่อโกโบริครับ ผมมาจากประเทศญี่ปุ่น ผมต้องขอโทษจริงๆ ผมต้องรับผิดชอบยังไงเหรอครับ
ไม่ยากไม่ยาก พรุ่งนี้ฉันจะรออยู่หน้าบ้าน ยกขันหมากมาสู่ขอลูกสาวฉันด้วยนะ โอเค
ก็ได้ครับ
กลับบ้าน
ณ งานแต่งงานของโกโบริและอังสุมาลิน
ลูกสาวแต่งงานค่ะ ลูกสาวแต่งงานแต่งกับคนญี่ปุ่น ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่เลยไม่รู้แต่งงาน
อวยพรก่อนค่ะ กลับบ้านกันเร็วๆนะลูกมีเพื่อน
อวยพรลูกสาวแต่งงานนะคะ อุ้ยลูกสองคนเหมาะสมยังกับกิ่งทองใบหยก ค่ะ แม่ก็ขอให้ลูกนะคะ มีความสุขมากๆ แต่งงานกับโกริใช่ไหม โกริดูแลลูกสาวฉันดีๆล่ะ อ่ะ สุดท้ายนี้แม่ก็ขอให้ลูกสองคนมีความสุขโชคดีและมีหลานให้แม่เร็วๆนะจ๊ะ
คุณอัง ผมรักคุณนะ ผมรักคุณตั้งแต่ชอบเห็น ผมสัญญา ผมจะอยู่กับคุณตลอดไป
ตอนแรกฉันก็ไม่คิดว่าจะได้รักผู้ชายคนนี้ แต่เมื่อคุณพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างให้ฉัน ฉันคิดว่าฉันคงจะรักผู้ชายคนนี้ตลอดไป
จริงสิ พรุ่งนี้ พวกทหารยุโรปจะมาบุกที่นี่ คุณต้องพาพ่อแม่คุณหนีไป
คุณไม่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้ เป็นหน้าที่ของผม
แล้วถ้าคุณตายล่ะ
ผมสัญญา ผมจะกลับมาหาคุณ
ฉันจะรอคุณอยู่ที่บ้านทุกวันเลยนะ
ผมรักคุณนะอัง
ฉันก็รักคุณค่ะ
วันรุ่งขึ้นได้เกิดสงครามขึ้นโดยอเมริกาได้นำระเบิดมาลงที่หมู่บ้านบ้านกล้วย สงครามได้สงบลงและอังสุมาลินได้ออกตามหาโกโบริ
หนูจะไปหาโกโบริไม่ได้มันจะเป็นเขาเป็นผัวหนู ไป โกโบริ โกโบริหรือเปล่า ไม่ใช่ผมแข็งไป โกโบริ โกโบริหรือเปล่าไว้นี่หลอกไป ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ขนหูเต็มเลย โกโบริ ไม่ใช่ โกโบริ คุณอย่าตายนะถ้าคุณตายฉันจะอยู่กับใคร แล้วลูกของเราล่ะ แล้วฉันก็ไม่อยากจะหาผัวใหม่แล้ว โกโบริ
เมื่อสงครามสงบลงอีกครั้ง แม่และเพื่อนๆได้ออกตามหาอังสุมาลิน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมการแสดงจนถึงตอนสุดท้าย ありがとうございます。